เอาแล้วครับ อีกแล้วครับ แต้มสองแล้วครับผม ใส่ละไปใส่ละนะ มันหลุดแล้วบ่หันบานไปใส่เนาะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้เตะทั้งนก เตะทั้งเครื่องเตะทั้งนก ปลาทูนกตัวนี้โหดแท้วะ อู้ อู้ นกคุณรอก็ดินกสตาร์ ติดแล้วครับ ติดตั้งนานแล้วครับมันมองไม่เห็นอยู่ไกลครับผม โอ้โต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  อ้าวเฮ็ดอีกแล้วแต้มสองแล้วครับผม สองแต้มแล้วเด้อผ่านตันเด้อ สองแต้มแล้ว <coughs> โอ้ตัวนี้ก็นกหนุ่มงามหอนแดง สวยดีคือกันตัวนี้ก็ดี อ๋อ เตะนก เอาแค่นี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ